คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างนะคะเพื่อพิจารณาเรื่องของการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปค่ะแล้วก็มีการประท้วงด้วยเพราะว่ากลุ่มแรงงานเนี่ยก็มองว่าควรที่จะปรับให้เท่ากันทั่วประเทศนะคะวันนี้ค่ะเราไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งและมีสถานประกอบกิจการหลายประเภทซึ่งข้อมูลล่าสุดมีลูกจ้างในระบบมากกว่า 300,000 คนแล้วก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการขอปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำด้วยนะคะเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาลงสวนทางกับค่าครองชีพที่ปรับขึ้นค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ค่ะ
วุฒิไกรเป็นลูกจ้างรายวันในคาแคร์ทำงานที่นี่มาได้เดือนกว่าได้ค่าแรงวันละ350 บาทต้องจ่ายค่าเช่าห้องพักค่ากินค่าน้ำมันและค่าผ่อนรถจักรยานยนต์ก็แทบไม่มีเหลือเขาบอกว่าหากมีการปรับขึ้นค่าแรงก็น่าจะทำให้มีเงินเก็บได้บ้าง
ถ้าปรับขึ้นก็สัก400ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็มันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอยู่นะครับ จาก300อะไรประมาณนี้
ส่วนลูกจ้างคนอื่นๆเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเจ้าของกิจการคาแคร์บอกว่าให้ที่พักพร้อมอาหารฟรีและค่าแรงวันละ300 บาทแต่ถ้าวันไหนทำล่วงเวลาก็จะเพิ่มค่าแรงพิเศษให้อีก100 บาท หากปรับขึ้นค่าแรงกระทบแน่นอนเพราะงานเท่าเดิมแต่ต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นจึงอยากให้พิจารณาปรับขึ้นเฉพาะกิจการบางประเภทเท่านั้น
คือค่าแรงตอนนี้คือของเราก็คือ300 บาทต่อวันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ขึ้นไปอีกเนี่ย คืองานเราก็ยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่ งานมันไม่ได้ว่ามันกระเตื้องทำให้เศรษฐกิจอะไรดีขึ้นมากมายคืออยากจะให้ดูเป็นธุรกิจบางตัวดีกว่าค่ะคือจะไม่อยากให้เหมารวม
ผู้รับเหมารายนี้ยอมรับว่าสภาพเศรษฐกิจทำให้งานลดลงบ้างหากปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอาจต้องยอมลดกำไรลงหรือบางงานอาจไม่สามารถรับก่อสร้างได้เพราะแบกรับต้นทุนไม่ไหว ค่ะข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเมื่อสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะก็พบว่าตอนนี้ภายในจังหวัดมีสถานประกอบการมากกว่า 5,700 แห่งค่ะเมื่อแยกตามประเภทนะคะมากที่สุดก็นี่แหละค่ะกิจการก่อสร้างค่ะมากกว่า 200 แห่งค่ะรองลงมาก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็อุตสาหกรรมขนส่งค่ะ ขณะที่ตัวเลขลูกจ้างในระบบมีอยู่กว่า 300,000 คน มากที่สุด 3 อันดับแรกคือซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตรองเท้าและผลิตภัณฑ์พลาสติกซึ่งแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานฝีมือที่มักได้รับค่าแรงมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว ทางเลือกจับจ่ายใช้สอยของผู้ใช้แรงงานคือตลาดนัด แต่ในยามที่เศรษฐกิจถดถอย ผู้ค้าในตลาดนัดเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน อย่างแม่ค้ารายนี้บอกว่า สาวโรงงานที่เป็นลูกค้าหลักใช้จ่ายน้อยลงมาก ยอดขายลดลงไปถึง 3,000 บาทต่อวัน
เนี่ยทุกวันเนี้ยค่ะ จะไม่มีละ จะลดลงเขาบอกว่าโอน้อย แล้วเขาก็บอกว่าต้องประหยัดในการกิน ก็ลดลงไปหลายพันอยู่ค่ะ
หายไปแล้วเป็น2-3 พันอะไร
ประมาณ
โอ้โหเยอะนะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 3,000 กว่า
อยุธยาเป็นหนึ่งใน 11 จังหวัดที่มีการขอปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ โดยพิจารณาจากสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจและค่าครองชีพในพื้นที่ ซึ่งอีกเพียง1 เดือนก็จะทราบผลว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างหรือไม่ คณิษฐา อมรเมธบรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน